To the moon and back, we had a love like that. Why do I feel like that's slowly fading? We used to be friends, that was way back when. You and I, we were.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเสิร์ฟ How to การแต่งหน้าเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งลุคในการแต่งหน้าในวันนี้ก็คือลุคนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีความเป็นโทนแบบว่าส้มๆนะคะ ต้อนรับซัมเมอร์เป็นส้มอมน้ำตาล ส้มบ่มแดดนะคะ ซึ่งลูกหมีคิดว่าเพื่อนๆที่ดูช่องเราน่าจะคุ้นชินกับลุคนี้กันอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงหลังมาคือลูกหมีอาจจะไม่ค่อยได้แต่งโทนนี้สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มาแต่งให้ดูกันแล้วนั่นเองค่ะทุกคนก็สำหรับลุคนี้นะคะ เราก็พยายามเลือกเครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางที่เหมาะกับซัมเมอร์ในช่วงนี้นะคะ คือมีความแบบว่ากันน้ำติดทนนะคะ แล้วก็คุมมันได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อนใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าในระหว่างวันอาจจะแบบมีความเหงื่อไหลไคลย้อยได้นะคะ เมคอัพก็อาจจะต้องแบบมีความติดทนติดแน่นมากกว่าปกติกันนิดนึง ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูลุคนี้ว่าจะแต่งได้อย่างไรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะ เผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชม how to ลุคนี้กันเลยค่ะ go โอเค ตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมีขอเก็บหน้ามาขึ้นนิดนึงนะคะ หน้ามาซีทรูนั่นเองนะ ที่ลูกหมีบอกว่าลูกหมีไปตัดมานะคะ ก็แบบเออพยายามตัดอยากแบบว่าเป็นสาวเกาหลีเกาใจนะคะทุกคน แต่ว่าก็ตัดออกมาได้ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกหมีใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะคะนะเผื่อเพื่อนๆจะถามถึงกันนะคะ คือมีน้องวอนยองใช่ไหมคะที่เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ป้ะลูกหมีก็เลยบอกว่าอ่ะไหนลองซินะคะ อันนี้ก็ได้มาเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งลูกหมีว่าแบบสวยนะคะทุกคนเลนส์ที่ลูกหมีเลือกมาคือมีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ตาเราดูแบบว่าโตใหญ่จนเกินไปนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มงานผิวกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะลุคที่เราอยากจะแต่งก็ลูกหมีอยากเน้นไปในเรื่องของแบบว่าติดทนแล้วก็กันน้ำนิดนึงใช่ไหมคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เข้าใกล้ซัมเมอร์แล้วด้วย แล้วก็แบบว่าใกล้สงกรานต์แล้วด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้แบบว่านำเครื่องสำอางต่างๆ ไปปรับใช้กันได้นั่นเองเนาะซึ่งงานผิววันนี้ลูกหมีก็เลยเลือกเป็นน้องคนนี้นะคะสำหรับแป้งพัฟเจ้านางค่ะทุกคนหรือว่าลูกหมีขอเรียกน้องว่าแป้งพัฟสงกรานต์นั่นเองนะคะ เพราะว่าคือส่วนตัวลูกหมีใช้แล้วรู้สึกว่าเขาติดทนแล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ น่าจะเหมาะกับช่วงสงกรานต์แล้วก็ช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะคะอันเนี้ยจะเป็นรุ่นใหม่ของเขานะคะ เป็นตลับแบบรุ่นใหม่นะคะ เปิดออกมาเนี่ยด้านในก็จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็จะมีตัวแป้งนะคะ แล้วก็ ชั้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพัฟนะคะทุกคนนี่นะจะบอกว่าพัฟนิ่มมากๆนะคะแล้วก็ตัวตลับรุ่นใหม่นะคะเขาจะมีรูระบายอากาศด้วยนะคะจะช่วยลดการอับชื้นของพัฟได้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่เป็นสิวง่ายนะคะหรือว่าผิวระคายเคืองง่ายลูกหมีว่าน่าจะตอบโจทย์กันเลยค่ะอันนี้ลูกหมีใช้เป็นแป้งสีเบอร์ ซี ยี่สิบเอ็ด นะคะก็เป็นสีที่ค่อนข้างพอดีกับผิวของลูกหมีนะคะก็จะมีความเป็นในทางโทนเหลืองนิดนึงนั่นเองค่ะ ให้ดูสีกันนิดนึงนะคะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นโทนแบบว่าขาวเหลืองนะคะอันนี้ลูกหมีก็จะทาไปเลยนะคะเดี๋ยวจะเทียบสองฝั่งให้ดูนะค่อยๆแบบว่ากดกดกดไปได้เลยค่ะ เนื้อแป้งคือบางเบาแล้วก็สบายผิวมากๆนะคะทุกคน นี่ทาไปได้เลยนี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูข้างที่ทาแป้งแล้วนะคะกับข้างที่ยังไม่ได้ทาสังเกตได้ว่าข้างที่ทาแป้งแล้วเนี่ยผิวก็คือจะดู matte แล้วก็ดูสวยมากๆนะคะที่สำคัญก็คือพวกรอยดำต่างๆนะคะลูกหมีว่าเขาปกปิดได้แบบว่าค่อนข้างโอเคลูกหมีจะมีรอยดำจากสิวนิดหน่อยใช่ไหมคะก็คือจางลงไปประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะให้กริบเนี่ยก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์คู่ด้วยก็จะดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาลงอีกข้างหนึ่งกันเลยนะคะลูกหมีเคยใช้แป้งพัฟของเจ้านางเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วตอนที่ลูกหมีใช้ใช่ไหมคือเราก็แบบว่าใช้แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมแบบกลางแจ้งใช่ไหมคะผิวก็คือมีเหงื่อมีอะไรเงี้ยไหลปกตินะแต่ว่าผิวก็คือไม่ drop แล้วก็ยังดูผ่องสวยอยู่นะคะก็ลองดูกันได้ถ้าเกิดใครอยากหาแป้งพัฟที่แบบว่าคุมมันดีๆแล้วก็ติดทนนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงมากเลยสังเกตได้ว่าผิวของเรานะคะก็จะดูแบบว่า matte สวยนะคะแต่ว่าไม่ได้ดู matte แห้งนะคะทุกคนอันนี้คือลงแค่แป้งพัฟเจ้านางอย่างเดียวเท่านั้นช่วงสงกรานต์นี้ลูกหมีว่าถ้าเกิดใครนะคะที่กลัวผิวจะอุดตันนะคะแบบว่าลงรองพื้นแล้วก็ไปเจอกับน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะกลัวจะแบบว่าแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลงแค่แป้งผสมรองพื้นนะคะของเจ้านางอย่างเดียวก็ได้ลูกหมีว่าได้ผิวที่แบบว่าดูโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็ตลับนี้นะคะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคนส่วนสถานที่ซื้อต่างๆนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะทิ้งไว้ให้ใน description box อีกทีเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากๆค่ะยังไงก็ลองดูกันนะคะลูกหมีว่าเหมาะกับเป็นแป้งพัฟในช่วงแบบว่าซัมเมอร์หน้าร้อนนี้นะคะแล้วก็เหมาะกับการนำไปแบบว่าวันสงกรานต์ด้วยนั่นเองค่ะก็ลองดูกันได้ค่ะต่อมานะคะมาเขียนคิ้วกันค่ะซึ่งคิ้ววันนี้ก็อาจจะผ่านไปเร็วๆเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าลูกหมีก็ยังใช้เป็นของสสินะคะคนดีคนเดิมอยู่นะคอลเลกชัน บี ที ยี่สิบเอ็ด อันนี้นะคะใช้สีศูนย์สองนะคะ Red Brow ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเขียนไปตามโค้งคิ้วของเรากันแบบเร็วๆกันเลยนะคะลูกหมีไปแบบว่าญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะทุกคนไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ดู Vlog ไปเที่ยวญี่ปุ่นของลูกหมีกันหรือยังมา อี พี แรกก่อนนะคะ คือไปที่โอซาก้าก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะมีไปที่ Japan เอ้ยไม่ใช่ไปที่ Japan ไปที่ฟูจินะคะ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อโตเกียวเดี๋ยวฝาก อี พี สอง ไว้ด้วยนะคะกำลังตัดต่ออยู่นะ แต่ว่า อี พี แรกก็คือ on ไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ทุกคนดูกันเพลินๆนะคะ จะได้เป็น feel แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันใด ๆนะคะ ส่วนพิกัดต่างๆอะไรเงี้ยลูกหมีก็แบบแปะๆไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพวกสรุปพวกค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกหมีจะมาทำให้ใน อี พี สองละกันนะคะ เดี๋ยวขอไปรวบรวมข้อมูลนิดนึงก่อนละกันค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะคะ จะบอกว่าเราไปได้น้องคนใหม่มานะคะ ตัวดีตัวเดิมแต่ว่าสีใหม่จ้า อันนี้เป็นของ Kiss Me นะคะ Heavy Rotation ค่ะ Coloring Eyebrow นะคะ อันนี้ลูกหมีเปลี่ยนเป็นใช้สีเบอร์ ศูนย์สี่ ซึ่งอันนี้ลูกหมีตามมาจากที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าที่ไทยบ้านเราประมาณ หนึ่งร้อย นิดๆนะคะ ถ้าลูกหมีจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบเหมือนกันนะคะ แล้วมีโอกาสไปญี่ปุ่นก็ถ้าเกิดว่าอยากหิ้วมาลูกหมีว่าก็โอเคนะคะ ถ้าเกิดใครแบบไม่ซีเรียสว่าเออราคามันอาจจะถูกกว่าประมาณร้อยนิดๆ ถ้าฉันไม่ซีเรียสก็ซื้อที่ไทยก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองดูกันได้นะ ซึ่งเดี๋ยวลูกหมีจะทำเป็น haul ญี่ปุ่นมาให้ทุกคนดีไหมแบบว่าลูกหมีได้เครื่องสำอางมาเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ มีใครอยากดูไหมก็คอมเมนต์มาบอกลูกหมีกันได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูกันเยอะก็เดี๋ยวเราจะอัดคลิป haul มาฝากกันนะคะ เผื่อใครแบบว่ามีแผนไปญี่ปุ่นแล้วอยากจะซื้อเครื่องสำอางเหมือนเรานะคะ ก็จะได้ไปตามๆกันได้ละกันเนาะ ซึ่งสำหรับสีเบอร์ศูนย์สี่อันนี้นะคะลูกหมีว่าเป็นสีที่แบบว่าเอออาจจะเข้ากับสีผมของลูกหมีในช่วงนี้มากกว่าสีเบอร์ศูนย์ห้าอีกนะ แต่ว่าลูกหมีคือยังไม่เคยเปลี่ยนสีไงคะ ก็แบบยังไม่กล้าลองเปลี่ยนเนาะ พอเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่าเออสีเบอร์ศูนย์สี่มันก็จะมีความเป็นน้ำตาลที่อมเทามากขึ้นกว่าสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ ซึ่งช่วงนี้ผมลูกหมีอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดทองอะไรมากนะคะ เพราะว่าสีเบอร์ศูนย์ห้ามันจะเป็นสีน้ำตาล feel คาราเมลอะไรแบบนี้เนาะ งานตาวันนี้นะลูกหมีตั้งใจจะแต่งเป็นโทนแบบว่าส้มๆบ่มแดดนิดนึงนะคะ ให้รับกับแบบว่าช่วงซัมเมอร์ในช่วงนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็ palette แต่งตาที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะทาดา ของ โอ ดี บี โอ นะคะทุกคน Signature Eyeshadow Palette ค่ะสำหรับ palette แต่งตารุ่นนี้นะคะ จริงๆเนี่ยเขามีออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เขาขายดีมากๆค่ะ คือลูกหมีเองก็เล็งไว้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องก็คือโซเอาไวมากนะ แล้วก็อันนี้เขาออกสองสีใหม่มานะคะ ก็จะเป็นสีเบอร์ศูนย์ห้าค่ะ ก็จะเป็นโทนชมพูชมพู nude nude นะคะ ซึ่งก็จะแบบมีความเกาหลีเกาใจนะคะ แล้วก็สีเบอร์ศูนย์หกนะคะ ก็คืออันนี้เลยที่ลูกหมีจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนส้มบ่มแดดนะคะ ส้มอิฐเบาๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นโทนส้มที่ลูกหมีว่าน่าจะแบบว่าใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบโทนประมาณนี้ก็น่าจะแบบถูกใจกันมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาแต่งตากันค่ะ อันดับแรกนะคะ ลูกหมีก็จะใช้เป็นสีส้มนูดนูดตรงนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตากันก่อนเลยค่ะ ค่อยๆทาไปได้เลยนะคะ จะบอกว่าสีเขาชัดมากค่ะทุกคนเนี่ย ปาดแค่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ blend ได้ง่ายมากๆนะคะ ค่อยๆทาไปได้เลย สีสวยมาก สำหรับ palette นี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก หลุมใช่ไหมคะทุกคนของลูกหมีก็จะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer รวมถึงแบบว่า glitter เม็ดเล็กๆด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบมากๆนะ ส่วนตัวลูกหมีว่าในหนึ่งตลับนะเขาแบบว่าทำสีได้ออกมาดีมากๆนะคะ คือเป็นสีที่แบบว่าใกล้เคียงกันมีความคุมโทนนะคะ ดูละมุนมันก็เลยเลือกใช้ง่ายนะคะ ทุกคนเวลานำมาแต่งตาอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ สามารถนำมา mix and match กันได้ทุกสีทุกหลุมเลยนะคะ ก็เป็นสีที่แบบเออใช้ง่ายมือใหม่อะไรเงี้ยก็น่าจะชอบน่าจะถูกใจกันค่ะ แล้วก็ราคาเขาแบบไม่แรงด้วยนะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีเดิมนะคะ ทาช่วงบริเวณหางตาล่างด้วย เราจะเปลี่ยนหัวแปรงกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้หัวแปรงใหญ่ทาบริเวณตาล่างมันก็จะแบบเลอะเทอะออกมานะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนเป็นหัวแปรงที่เล็กลงแล้วก็ค่อยๆลากไปที่บริเวณหางตาได้เลยค่ะ สังเกตได้ว่าตาเราก็จะดูมีความแบบว่าบ่มแดดสีส้มๆใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ลิงก์สีด้านล่างกับด้านบนให้มันเข้ากันนะคะ ก็ใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะ แดงๆอมส้มนิดนึงค่ะ ใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ทาช่วงบริเวณหางตาค่ะ ทาแบบวนๆนะคะ ค่อยๆใช้แปรงวนๆ เลือกแปรงหัวพู่ๆนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้แบบว่าใช้ง่ายนะคะแค่หางตาเท่านั้นตาเราก็จะดูมีมิติมากกว่าข้างนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนอารมณ์เราคัดเบ้าค่ะทุกคน แต่ว่านิดเดียวเท่านั้นนะคะ คือสีชัดมากเลยอะทุกคน ตอนแรกที่ลูกหมีใช้คือเราก็ไม่ได้คาดหวังมากนะ เราก็คิดแล้วแหละว่าเออสีมันก็คงชัดแหละ แต่ว่าอันนี้คือชัดเกินคาดนะคะ ลูกหมีคิดว่ามันจะชัด แต่ว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนี้ในความคิดเรานะคะ แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าเออสีมันชัดมากๆเลยนะคะลูกหมีจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใน palette เลยนะ เป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ เลือกกับหัวแปรงที่เป็นแปรงแบนๆนิดนึงค่ะ แล้วก็จะวาดไปที่บริเวณหางตานะคะ เป็น feel แบบว่าเขียนอายไลเนอร์ค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะเหมือนเพิ่มมิติให้กับเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเขียนอายไลเนอร์จริงๆเข้าไปนะ ค่อยๆวาดไปได้เลยนะคะ เน้นแบบว่าชิดโคนขนตาเราได้เลย แล้วก็ลากออกมาวิงหางออกมานิดนึงค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เนื้อ shimmer นะคะ หลุมนี้เลยนะ ทาบริเวณกึ่งกลางตาค่ะ ทุกคนเขาจะเป็นแบบ shimmer เนื้อละเอียดนะคะ สัมผัสไปได้เลย นี่เห็นไหมคะ มีความแบบว่าวิ้งอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่เวอร์เกินค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหม มันก็จะเล่นแสงเบาๆด้วยนะ เป็น shimmer สีส้มๆอมทองๆนะคะ อืม อ๋อเมื่อกี้ลูกหมีเมาส์ถึงไหนแล้วนะที่ไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะจะบอกว่าช่วงนี้คือไปญี่ปุ่นลูกหมีช็อปมาสนุกมากๆค่ะทุกคนก็คือเหมือนค่าเงินเขาแบบว่าถูกด้วยนะคะช่วงนี้ใครไปญี่ปุ่นแล้วก็อยากแบบว่าช้อปปิ้งใดๆลูกหมีว่าน่าจะเหมาะน่าจะตอบโจทย์เลยนะใครแบบเป็นสายช้อปปิ้งแนะนำให้ไปญี่ปุ่นช่วงนี้เลยค่ะคือแบบของช็อปแบบว่าแน่นนะคะแล้วก็ราคาดีมากๆด้วยหมีจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะสีเข้มสุดเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหัวแปรงนิดนึงค่ะทาช่วงบริเวณหางตาล่างนะคะทุกคนทำการเชื่อมเขากันนิดนึงตรงนี้ ลากออกมาเป็นเส้นตรงๆค่ะ ทาดาสำหรับงานตานะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเอาจริงคือเราไม่ค่อยได้แต่งโทนนี้เท่าไหร่เลยนะคะในช่วงหลังเนาะโทนส้มๆอะไรประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่จะแต่งเป็นโทนชมพูโทนหวานๆเนาะมีใครคิดถึงโทนประมาณนี้กันบ้างไหมคะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหา palette แต่งตาที่ราคาน่ารักนะคะแล้วก็คุณภาพดีก็ลองดูกันของ โอ ดี บี โอ นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครชอบโทนประมาณนี้ก็ลองดูสีเบอร์ศูนย์หกดูนะคะราคาตลับละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะหาซื้อได้ง่ายมากๆค่ะทุกคนมีที่วัตสันนะคะแล้วก็มีที่ Facebook Fanpage นะคะเดี๋ยวลูกหมีจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะลองดูกันได้ค่ะก็เป็นแบรนด์ไทยที่คุณภาพเกินราคานะคะลูกหมีว่าแบบเออแนะนำนะแบรนด์ไทยทำดีแล้วก็ support แน่นอนอยู่แล้วนะคะที่ดัดขนตาช่วงนี้ก็ใช้เป็นของชูอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนอินไลเนอร์กันนิดนึงนะคะวันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นนี่ค่ะของ โอ ดี บี โอ นะคะทุกคนอันนี้เลย Tiny Smooth Liner นะคะลูกหมีใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์สี่นะคะสีช็อกโกแลตค่ะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูหัวเขาลื่นด้วยนะ นี่นะคะอ่ะก็เขียนเข้าไปด้านในได้เลยค่ะก็หัวเล็กเขียนง่ายค่ะเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มนะ ออกมานิดนึงก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะใช้อินไลเนอร์อันเดิมนะคะทุกคนทำการวาดตรงข้างล่างออกมาตรงนี้นิดนึงด้วยค่ะ ตาล่างนะคะเห็นไหมคะตาเราก็จะดูคมมากกว่าข้างนี้นะคะ วาดเข้าไปนิดนึง เสร็จแล้วนะคะเพิ่มความฟุ้งกันอีกนิดนึงลูกหมีจะใช้หัวแปรงที่เป็นหัวแปรงเล็กๆนะคะเกลี่ยเขานิดนึงค่ะมันก็จะดูฟุ้งมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากันค่ะ Kiss Me นะคะ Heroine Make อันดีอันเดิมค่ะนี้ Long and Curl Mascara นะคะ Advanced Film ค่ะทุกคนอันนี้ลูกหมีก็ไปได้มาจากที่ญี่ปุ่นเหมือนกันเลยค่ะใช้เป็นสีดำลูกหมีว่ามาสคาร่าของ Kiss Me อันนี้คือทนสุดๆแล้วนะคะคือแบบติดทนติดแน่นแล้วก็แบบล้างออกยากมากด้วยนะคะต้องใช้คู่กับตัวแท่งสีฟ้าของเขานะคะจะช่วยทำให้ล้างออกได้ง่ายขึ้นแบบเยอะเลยนะแต่ถ้าเกิดใช้เป็นแบบพวก cleansing ธรรมดาอะไรเงี้ยลูกหมีว่ามันแบบไม่ออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบว่าจะ หามาสคาร่าไปเล่นวันสงกรานต์ใดๆนะคะ ของ Kiss Me อันนี้ลูกหมีก็แนะนำเลย ส่วนตัวลูกหมีเวลาปัดขนตาอย่างเงี้ย ปัดมาสคาร่าลูกหมีจะปัดแบบ สามถึงสี่ รอบย้ำๆเลยนะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้ตรงโคนเขานิดนึงค่ะ จะช่วยให้ขนตาเรายาวขึ้น นี่นะ ต่อมานะคะ ลูกหมีจะขอใช้อายไลเนอร์แบบหัวพู่กันนิดนึงค่ะ ซึ่งตอนแรกว่าจะไม่กรีดแบบพู่กันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าอะอยากให้ตามันดูคมมากกว่านี้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Kiss Me Heroine Make เหมือนกันค่ะ Smooth Liquid Eyeliner นะคะ ใช้เป็นสีดำค่ะ ลูกหมีชอบกรีดอายไลเนอร์แบบแค่หางตาเพราะรู้สึกว่าถ้ากรีดเต็มตาแล้วแบบตาลูกหมีจะดูดุมากเลยอะคือไม่ชอบแบบตาตัวเองแบบนั้นนะคะ ก็เลยชอบกรีดแค่ ตั้งแต่หางตาออกมา ต่อมามางานแก้มกันบ้างนะคะ ซึ่งแก้มวันนี้ลูกหมีก็จะทาเป็นโทนส้มๆนิดนึงนะคะ ลุคซัมเมอร์ใดๆเนาะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะคะสำหรับสมูทโตะค่ะ Stay More Nude นะคะ Velvet Lip ค่ะ เอามาแต้มตรงบริเวณแก้มเราก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ ลูกหมีจะมาแต้มแก้มก่อนนิดนึง อันนี้ใช้เป็นสีเบอร์ สามสิบหก ก่อนนะคะ มอชายค่ะ จะเป็นโทนแบบว่าส้มๆนะคะ ซึ่งเป็นโทนส้มที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะแต้มไปตรงนี้เลย ตัวนี้เนื้อลิปเขาจะเป็นแบบเนื้อกำมะหยี่นะคะทุกคน ซึ่งแบบ เป็นสไตล์แบบว่าลิปที่เราชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เวลาเราทาพวกครีม blush หรือว่าแบบเอาลิปสติกมาทาตรงบริเวณแก้มเราก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ blush on สีติดทนติดชัดมากขึ้นด้วยนะคะซัมเมอร์หน้าร้อนใดๆนะคะ เผื่อแบบว่า เมคอัพ drop ได้เร็วกว่าปกติหรืออะไรอย่างนี้ด้วยความที่เรามีเหงื่อมีอะไรด้วยนะคะ หรือว่าใครจะแบบว่าแต่งวันสงกรานต์ลูกหมีว่าก็ได้นะคะ ทุกคนก็แบบเพิ่ม layer เขากันไปค่ะ แล้วก็ค่อยทา blush on แบบฝุ่นทับอีกทีนะคะ นี่ก็แต้มไปเลยค่ะ อันนี้มันจะอาจจะมีความแบบว่าดูเกลี่ยยากใช่ไหมคะ เพราะว่าด้วยความที่ลูกหมีอะลงเป็นแป้งใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าเกิดว่าลงเป็นพวกแบบรองพื้นหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความเกลี่ยง่ายมากกว่านี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีก็จะทาเป็นแบบฝุ่นทับอีกทีค่ะ จะใช้เป็นของเปียนะคะ ตัวนี้เลยนะ Ready to Wear Eyeshadow นะคะนี้สีเบอร์ ศูนย์หก ค่ะ Innocent ค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะเขาจะเป็น Eyeshadow ใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าลูกหมีจะเอามาทาเป็น blush on ด้วยนะคะ สีจะเป็นโทนแบบว่านูดนูดน้ำตาลน้ำตาลส้มๆนะคะ อันนี้เราก็จะทาทับเจ้าตัวลิปเมื่อกี้ที่ลูกหมีทาที่แก้มไปเลยค่ะ วนๆได้เลย จะทำให้สีมันดูนัวขึ้นค่ะทุกคน เห็นไหม มันก็จะแบบดูละมุนตุ้นมากขึ้นนะคะ ให้แบบว่า blush on ติดทนได้ยาวนานมากขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานแก้มวันนี้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมา bronzer หน้ากันนิดนึงนะคะ โฟร์ ยู ทู ค่ะทุก bronzer นะคะ คอลเลกชัน โฟร์ ยู ทู Skin นั่นเองนะคะ สีก็จะตามนี้เลยนะ ซึ่งอย่างที่ลูกหมีเคยบอกไปแล้วเนาะว่าแบบเป็นโทนสีที่เหมือนใช้ง่ายนะคะ สามารถใช้กับแบบสาวเอเชียอย่างเราๆได้ค่ะ ลูกหมีก็จะใช้ สาม สีผสมกันเลยค่ะ แล้วก็เก็บไปที่กรอบหน้าของเราได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับลิปสติกในวันนี้นะคะ ลูกหมีก็จะใช้เป็นเมื่อกี้เลยค่ะที่ลูกหมีเอาไปทาแก้มนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะสำหรับสมุโตะค่ะ Stay More Nude Velvet Lip ซึ่งอันเนี้ยเขาออกมาเป็น สอง สีใหม่นะคะ จะมีสีเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ สี More Charming ค่ะ กับสีเบอร์ สามสิบหก นะคะ More Shine ค่ะ จะเป็นโทนส้ม อันนี้จะเป็นแดงก่ำๆนั่นเองนะคะ ทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เบนๆฟุ้งๆได้สวยมากๆ ที่สำคัญคืออันนี้คือสีชัดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างติดทนเลยค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะมาทาให้ทุกคนดูกันนะ เลือกเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ More Charming ค่ะ จะแต้มไปด้านในนะคะ ทุกคน แล้วก็เม้ม แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยใช้มือเกลี่ยเอานะคะ สีแบบว่าสวยมากค่ะทุกคน สำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ เขาจะเหมือนแบบว่ามีความ Matte and Moist ในตัวนะคะ ก็คือมีความชุ่มชื้นนะ เวลาทาไปแล้วไม่ทำให้ปากของเราตกร่อง ไม่แห้งด้วยค่ะ อ่ะนี่นะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดแบบว่าให้น้องเขาเซ็ต กลืนไปกับปากของเราแล้วอะคือติดทนดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยติดแมสด้วย แบบลูกหมีลองเอาไปใช้ดูแล้วนะคะ ก็โอเคเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจลิปสติกของสมุโตะอันนี้นะคะ ก็ราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะ ยังไงก็ลองดูกันได้นะคะทาออกมาสีของลูกหมีก็จะเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งแบบลูกหมีว่าสวยอยู่นะไฮไลท์นิดนึงว่าไฮไลท์ไปตรงบริเวณที่แสงตกกระทบนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไฮไลท์ใน palette ของ Bobbi Brown นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Bobbi Brown เขาด้วยนะคะ ทุกคน Scout and Go Palette นะคะนี้ลูกหมีใช้เป็นสี medium เนาะ โทนสีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้แค่ตัวไฮไลท์ของเขาเท่านั้นค่ะ ไฮไลท์คือแบบฉ่ำมากทุกคนดูดิ คือแบบสวยมากลูกหมีชอบมากนะคะ ช่วงนี้ก็คือหยิบใช้ไฮไลท์ในตลับนี้ตลอดเลย นี่เห็นไหมคะแล้วก็แต้มไปตรงนี้ด้วย ดูดิ มันเล่นแสงมากทุกคน โอ้ my god ใช้มือได้เลยค่ะ
To the moon and back, we had a love like that. Why do I feel like that's slowly fading? We used to be friends, that was way back when. You and I, we were.
ทาดาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ makeup look ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแบบว่าสามารถนำไปแต่งตามกันได้ใช่ไหมคะก็ลองนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนๆนะคะอาจจะไม่ต้องแบบว่าซื้อตามเราทุกอย่างนะคะทุกคนก็ลองดูกันแบบว่าเอออันไหนเพื่อนๆแบบมีสีใกล้เคียงก็ลองนำมาปรับใช้ดูกันได้นั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ลูกหมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะคะที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปของเรากันนะคะหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเพื่อนๆกันค่ะบ๊ายบาย